นอนลงลูก นอนลง เออ โอ้ย คืนเหรอ ไป ขึ้นห้องไปนอนดีกว่าเนาะ ง่วงยัง ดึกละ กี่ทุ่มละ 4 ทุ่มครึ่งแล้ว ไปนอนกับแม่ไป ขึ้นห้องนอนดีกว่า ได้เวลานอนแล้วค่ะ ไหนดูดิ ไหนดูท้องหนูดิ แหม แม่ขอดูหน่อยไม่ได้หรอ พี่วิกัสอยู่ไหนเนี่ย หืม แม่อยู่ไหน ไปไหนอะ หืม ไปไหน นอนลง นอนลงลูก นอนลง โอ้ย อ้อนแม่อีกแล้ว พี่วิกัสอยู่ไหนครับ ไข่มุกพี่เธออยู่ไหน ทำไมล่ะ อ้อนแม่จริงๆ เลยเว้ย ไป ดึกแล้ว ไปนอนกัน คนสวย ไข่มุกคนสวย ไปนอน มิกัสมาเร็ว มานอนได้ละ ดึกแล้ว เร็วๆ มาเร็ว เดี๋ยวแม่จะปิดประตูละ